เอาเอาเอา
โอ้ย
เย้
ไม่เข้าอ่ะ
ตะกร้อตัวใหญ่จังเลย เจ็ดหนึ่ง
อันนี้ถึงว่าอึ้งเลย
เจ็ดหนึ่ง
ปล่อยแม่
อ่าเปลี่ยนตัวนะคะเปลี่ยนตัว
โอ้ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวแล้วใครใครอยากลง YouTube บ้าง
ตอนนี้เปลี่ยนคนตัดอ่าเปลี่ยนคนตัดตะกร้า เอ้าอ๋อลูกออกข้างสนาม
ตอนนี้ โอ้ยบอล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  เฮ้ยอย่าพึ่งใครอยากลง YouTube
เอาไปแล้วไปแล้วเอาลูกอยู่ที่มือสีขาวสีขาวยิง
โอ้ ย
แปดหนึ่ง
คุณพลอยเอาสิ
อาสีส้มสู้สู้สีส้มสู้สู้ เอา
แม่งไปแล้วสัตว์
เอาลูกอยู่ที่มือสีส้มสีส้มส่งต่อ
โอ้
ตีเข่าแตกแปดสองนะคะแปดสองตอนนี้สีขาวยังนำ
ยเข้าอีกแล้ว ลงคลิปเหมือน
เก้าสองสีขาวนำอยู่เก้าสองนะคะ สีส้มเป็นฝ่ายตามนะคะ สีส้มยังตามอยู่ลูกออกนะคะลูกออกข้างสนาม
โอ้ยออก เฮ้ยอยากอยากลง YouTube เปล่า อยากลง YouTube เปล่า
โอ้ รักไก่รักไก่เอาทีแผลนะคะสามเก
โอ้ย
นี่คือการเล่นแชร์บอลนะครับ
้านะคะสีส้มตามอยู่สามเก้า
อ๋อ ตอนนี้เข้าไปอีกแล้วครับเก้า
โอ้ สีขาวไปอีกหนึ่งลูกเป็นสิบสาม
สิบสองครับ สามครับสิบสาม
สิบสาม ข้างบนสีเทา
โอ้
กับสีน้ำเงิน
ตอนนี้บอลอยู่ ปัดโยนมาไอ้
ข้างล่างสีดำกับสีขาว
ตีไม่เข้าครับ
ออกครับออกตอนนี้ออกแล้วครับออก
อ่าตอนนี้
เฮ้ยใครใครอยากลง YouTube มั่งเอ
กำลังเมามันนะคะคะแนนสูสีนะคะสิบกับสาม
เอแล้วก็ใคร โอ้ยแม่งติดสาย
สูสีมากเลยอ่าอ่านะคะ
โอ้ย stop โอเคครับตอนนี้เราได้ลูก ของครับยา ครูบอย ครูบอยเป่านกหวีดเหนื่อยไหม
อ่าน้ำดื่มให้นักกีฬาหน่อยข้างหลังน้ำเย็นยังมีน้ำของน้ำอยู่เอาน้ำดื่มให้นักกีฬาหน่อยตรงนั้นมีน้ำดื่ม
เฮ้ยความความความรู้สึก มาดูนะว่าเขาจะถ่ายคลิป
ข้างบนอย่าเพิ่งไปลงมานะ
นี่ก็ถ่ายโอ้โหนิโค
ชิบหายเลย
อันนั้นน่ะ
สิบต่อ
เวลามันเวลาชอบส่งเราก็โดด
โอ้ สุดยอด
เรากันทันอยู่แล้ว
ไม่เราก็วิ่งไปรับอ่ะ
อ้าวอันนี้น้ำดื่มเอาไปลูกนี่นี่น้ำดื่มเอาลงไว้นักกีฬาสีขาวสีส้มเอาน้ำดื่มเร็ว
เฮ้ยน้ำหนึ่ง เฮ้ยมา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 กินน้ำมากินน้ำใครใครใครเล่นแชร์แชร์บอลอ่ะ
น้ำ
เร็วน้ำ
สีส้มยกไปอีกเร็ว อ่ะ อ่ะยกไปลูกยกไป
เอาให้ช่วยไหม
นี่น้ำ